บ่ทันได้เสียเงินเนี่ย
แม่น
โอ้
ได้นั่งแล้วได้ไปแล้วโอ้โหสุดยอดแต่กี้นึกว่าสิบ่ได้
โอ้โห
นึกว่าสิบ่ได้ขึ้นไปข้างบนได้ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ได้ขึ้นเด้เลยสัมผัสหน่อยเนาะอันนี้จากใจอีหลีได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองบ่ได้มีเจตนาอื่นใดเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่เนี่ยฮะสีคิ้วนะฮะมุ่งหน้าไปทางเขื่อนลำตะคองนะฮะมอเตอร์เวย์
แม่น
M6 เนี่ยทางด่วนลอยฟ้าของประเทศไทยเนี่ยหลังจากก่อนหน้าที่บาโบเดินทางไปครับบ่าวทองอยู่ที่ เส้นทางนี้แหละพี่น้องเอ๋ยนะอยู่ที่ด่านบนเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าจะลงมาด้านล่างนะฮะขากลับแล้วเนี่ยตอนนี้กลับจากอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฝนตกหลายบ่ได้ถ่ายคลิป เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินทางแบบมินิของบาวโบเนี่ยฮะอยู่ในประเทศไทยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยฮะนำเสนอในสิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะมักแต่สิ่งดีนะสิ่งใดบ่ดีบ่เฮ็ดสิ่งใดบ่ดีบ่ทำนะฮะ นี่คือนี่ฮะบ่าวทองสบายดีบ่าวทอง
สำบายดี
โอ้โห FC บอกว่าบ่าวทอง บ่ปากบ่ติงว่าซั่นโอ้บ่าวทองแล้วบ่สบายพี่น้องก็เลยบ่ปากบ่ติงบ่แม่นเราเครียดให้บ่าวบ่แล้วบ่ได้เครียด
บ่ค่อยสบาย
เราบ่สบายเบิ่งเอาเบิ่งเอาเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือจุดที่มีหลังคาเด้อ เอาไอ้ทองสบายทักทาย FC เจ้าเนี่ยบ่าวทอง
สำบายดี เบิดสุขูสุคนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องมื้อนี้มากับบ่าวโบอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้
แม่นสิมารีวิวทางด่วนพี่น้องก็อยู่ลำตะคอง
โอ้โหเอ้าอยากเห็นบ่าวทองรีวิวเลยตอนนี้
อยู่สีเขียวพี่น้อง แม่นนี่ส่วนข้างบนนะทุกคน
เป็นยังไงไอ้
มันเป็นทางด่วนดิ
อาจจะเคยมาแล้วแม่นบ่
เคยมาแต่ว่า
เป็นยังไง
ก็เคยรีวิวอยู่
เป็นยังไง
แต่ว่าโดนเติบแล้วบ่ได้ถ่ายบ่ได้รีวิว ก็ได้มา กับบ่าวโบกับมากับบ่าวโบอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาตั้งแต่อุบลพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาเห็นถนนหนทางความมันงามความมันดีก็เลยอยากถ่ายก็เลยอยากรีวิวทุกคน
ด้านบนก็เห็นแล้วไอ้ทองด้านล่างก็เห็นแล้ว
แมน แมน
ด้วยความที่เขาตื่นเต้นอดบ่ได้ที่แรกว่าสิส่วนกันเอ้ทองบ่ถ่ายดอกคลิปมันอดบ่ได้อีดีพี่น้องเบิ่งเอาที่แล้วพุ่นน่ะป๊าโธ่
แมนแมนแมน เบิ่งมายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้นพี่น้องเอ๋ยเบิ่ง ทางซ้ายมือพี่น้องเอ๋ยต้นไม้ก็เขียวงามเขียวอีดีงามอร่อยพี่น้องเอ๋ย
สำหรับบางท่านที่บ่เคยมาหรือว่าท่านที่เคยมาแล้วมันอาจจะบอกว่าโอ้ยเห็นทุกมื้อก็เบื่อว่าซั่นนะฮะ
อ่า
จักเป็นจังได๋บ่าวโบเองก็เห็นแล้วบ่เบื่อเจ้าเบื่อบ่บ่าวทอง
บ่เบื่อบ่เบื่อบ่เบื่อบ่หน่ายได้แห้งเบิ่งแห้งสนุกแห้งเบิ่งแห้งตื่นเต้น
โอ้โห ถ้าเบื่อ แล้วสิถ่ายคลิปที่หน่อยเนาะ
แม่น
จะเบิ่งอ้าย
ป๊า
เส้นทางยาวไป
ดโถ
เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดอยู่นี่ได้อ้ายเพิ่นเฮ็ดแค่ต่อหม้อขึ้นแล้วก็เสาขึ้นเพิ่นเอายกมาใส่เนี่ย
เออ
ป๊าโธ่
ถือว่าเขาออกแบบนี่โอ้สุดยอดเด้แบบว่า
คนไทยนี่เก่งอ้าย
เฮ็ ดแบบเขาเอิ้นอิหยังวะ
ฮะ
แบบสำเร็จรูปยกมาใส่
จังได โดยการที่ออกแบบนี่อาจจังสิเฮ็ดได้
แม่น
บ่ออกแบบบ่วางแผนก่อนก็เฮ็ดบ่ได้เด้อ้าย
แม่นอยู่แม่นอยู่
นี่แหละคือวิศวกรคนไทยสร้างเองเฮ็ดเองทุนไทยเองเนี่ยอ้าย
ไอทางด่วนนี่ ທີ່ຈິງແລ້ວລັກສະນະຄ້າຍໆກັບໄອ້ ເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງວະ ຄ້າຍໆກັບໄອ້ນັອກດາວເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຮັດສຳເລັດຮູບແລ້ວກໍເອົາຍົກມາປະກອບຫັ້ນນະ.
ນັອດກໍເປະໆເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ຜິດບໍ່ໄດ້ ອີຫຍັງບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຜິດບໍ່ໄດ້
ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມເກັ່ງຂອງຄົນໄທພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຄວາມທີ່ຄົນໄທເພິ່ນຮູ້ຈັກເຮັດ ຮູ້ຈັກສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ່າວທອງ
ຮະ?
ຈະວ່າປະເທດໄທຈະເລີນບໍ່?
ຈະເລີນ.
ພັດທະນາຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງ.
ຈະເລີນພັດທະນາຢ່າງບໍ່ຢຸດບໍ່ຢ່ອນ.
ກ່ອນໜ້າມີ FC ທີ່ເພິ່ນຕິດຕາມບ່າວໂບ້ເດ້ບ່າວທອງ. ເພິ່ນກໍເຫັນວ່າບ່າວໂບ້ເປັນຄົນລາວເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເພິ່ນບອກວ່າ ບ່າວໂບ້ ບ່າວໂບ້ ຈະໄດ້ເບິ່ງຄລິບ ໄດ້ເບິ່ງຄລິບອີຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າ.
ຄລິບຫຍັງ?
ຄລິບສາວລາວຄົນໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ ຄົນໜຶ່ງເນາະ ຄົນດຽວເທົ່ານັ້ນເນາະ.
ອໍ
ເພິ່ນອອກມາວ່າຈັ່ງໃດທອງ?
ສາວລາວປາກດີແມ່ນບໍ່? ອໍ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກດັງ.
ເພິ່ນຢາກດັງ
ຢາກດັງ ຈັດໃຫ້ໜ່ອຍ ເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດອ້າຍ ເລິກໆນັ້ນນະ? ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດເລິກໆ ເພິ່ນວ່າ?
ວ່າເພິ່ນ ອັນນີ້ກະບ່າວທອງກະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເບິ່ງ.
ບໍ່ແນ່ໃຈ ບໍ່ຊັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະບໍ່ຢາກໄປສົນໃຈເລື່ອງທີ່ຄົນມອງໃນສິ່ງບໍ່ດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ກໍເລີຍບໍ່ຢາກນຳສະເໜີ ແຕ່ຢາກຂໍບອກວ່ານີ້ແຫຼະປະເທດໄທ ເບິ່ງເອົາເດີນ້ອງຫຼ້າ.
ນີ້ຄືປະເທດໄທ
ນະ
ນີ້ຄືເມືອງໄທ
ຂອງແທ້.
ເບິ່ງເຂົາພັດທະນາ ເບິ່ງເຂົາສ້າງ ເບິ່ງເຂົາສາ ປຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ອ້າຍທອງ ຄົນໄທນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນັ້ນໂອ້ອວດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນັ້ນໂຄສະນາເດ້ ອ້າຍທອງ.
ແມ່ນໆ
ນະ ມີແຕ່ຄົນມາທ່ຽວຖ່າຍຮູບ ມີແຕ່ຄົນມາທ່ຽວຢາກໂຊ ຢາກນຳສະເໜີ ຖ່າຍຮູບໄປແລ້ວກະນຳສະເໜີໃຫ້ທົ່ວໂລກໄດ້ເຫັນນະ. ສິ່ງທີ່ປະເທດໄທໂດ່ງດັງນີ້ກໍຍ້ອນມີຄົນມາທ່ຽວ ມີຄົນມາຖ່າຍຮູບ ມີຄົນມາຖ່າຍວິດີໂອ.
ແມ່ນໆໆ.
ປະເທດໄທເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໂອ້ອວດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໂຄສະນາເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ຈະເບິ່ງຕິນະ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ປິດບັງ ເຂົາໄດ້ປິດກັ້ນເດ້.
ໂອ້ໂຫ.
ຍິ່ງໂຄສະນາຫຼາຍເທົ່າໃດ ນັກທ່ອງທ່ຽວຍິ່ງຫຼັ່ງມາໄຫຼມາ.
ແລະອີກໜຶ່ງຢ່າງ ບ່າວທອງ ປະເທດໄທເພິ່ນນະຈະຖ່ອມຕົນເດ້.
ແມ່ນ.
ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ປະທັບໃຈນີ້ແຫຼະ ປະເທດເພິ່ນເນີ້ຍ ເພິ່ນບອກວ່າປະເທດເພິ່ນກຳລັງພັດທະນາເດ້ອ້າຍ. ເນີ້ຍ ຈະເບິ່ງປະເທດກຳລັງພັດທະນາອ້າຍ ເປັນຈັ່ງໃດປະເທດກຳລັງພັດທະນາ ຈະເບິ່ງດູນີ້.
ຂະໜາດກຳລັງພັດທະນານະນີ້
ຍັງຂະໜາດນີ້
ຂະໜາດນີ້ ຖ້າພັດທະນາແລ້ວຊິຂະໜາດໃດ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ຖະໜົນເດ້ ຖະໜົນເດ້.
ອັນນີ້ກໍທາງດ່ວນ ໄອ້ທີ່ລອຍຟ້າກໍທາງດ່ວນ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວເດ້ອ້າຍ ເຮົາຂຶ້ນມາແລ້ວເດ້.
ແມ່ນ ຢູ່ຂ້າງບົນນີ້ແຮງສະດວກສະບາຍ ເພາະວ່າຢູ່ຂ້າງບົນມັນຊິແບບວ່າມັນຕົກດິ່ງ
ໄດ້ເຫັນວິວສວຍງາມ.
ແມ່ນ ວິວສວຍງາມ
ໄດ້ເຫັນຖະໜົນທີ່ງາມຕາ.
ແມ່ນ.
ບອກເລີຍວ່າສຸດຍອດນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄດ້ຜ່ານໄປໄກມາ ຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມເດີນະຮະ ຂຶ້ນໄປບົນທາງດ່ວນນະຮະ ມໍເຕີເວ M6 ບອກເລີຍວ່າຈະເຫັນຄວາມງາມ ແລະ ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ ແລະ ກະສີວິໄລເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ ໂອ້ຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈາກມຸມນີ້ອ້າຍທອງ ຈາກມຸມນີ້ຈະເບິ່ງນີ້. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຸມນີ້
ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່?
ສວຍງາມ
ສວຍງາມຕະລະການຕາ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ປະເທດໄທ.
ສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ເຂົາເຮັດ ນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ເຂົາສ້າງ ພັດທະນາຢ່າງບໍ່ຢຸດຢ່າງບໍ່ຢ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະຄືໄທແລນ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ໂອ້ຍ ບ່າວໂບເອງກໍຢາກໃຫ້ເຫັນເນາະ.
ແມ່ນ.
เป็นจังได๋อ้าย
สะอ่อนแฮงอีหลี
สะออนแฮงเลยบ่
นี่ขนาดทางด่วนต้นนี้นี่ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ยังทางรถไฟอีกเฮ็ด
โอ้มีรถไฟความเร็วนี่อ้าย
แม่นอีกบ่ดนอีกบ่นานก็สิได้ขี่ รถไฟความเร็วสูงสิได้นั่งรถไฟความเร็วสูงอีกแล้วอีกบ่ดนอีกบ่นาน นี่ขนาดตัวนี้แตะกี้นี่คิดว่าสิบ่ได้นั่งเด้ว่าสิบ่ได้สัมผัสเด้ ก็ได้ขึ้นไปแล้วได้ขี่ไปแล้วได้สัมผัสไปแล้วโอ้โห
ด้านบน
แม่น
เพิ่นยังบ่ทันได้เสียเงินเนี่ย
แม่น
โอ้
ได้นั่งแล้วได้ไปแล้วโอ้โหสุดยอด แตะกี้นึกว่าสิบ่ได้ นึกว่าสิบ่ได้ขึ้นไปข้างบนได้ขึ้นแล้วเรียบร้อย
ได้ขึ้นได้เลยสัมผัสหน่อยเนาะอันนี้จากใจอีหลีเลยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเองบ่ได้มีเจตนาอื่นใดเนาะตื่นเต้นอีหลีพี่น้องเอ๋ยได้เห็นอีหลีเพราะว่ากายไปไกลมาอดบ่ได้อีหลีที่จะ
แม่น แม่น
ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นนะฮะรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมนำบ่าวโบนะฮะท่านผู้ชมนี่คือของจริงนี่คือของแท้ไทยแลนด์
ไทยแลนด์อีหลีอีหลอเด้ทุกคนนี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทำไมมันงาม ทำไมมัน โอ้โห
สุดยอด
สุดยอด คักอีหลี
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางด่วนลอยฟ้าเด้ บ่าวทองออกมาทางโคราชนะฮะ แต่ถ้าไปทางบางขุนเทียนเนาะ ออกไปทางสมุทรสาครก็มีอีกทางด่วนเด้อ้าย
แม่น
ลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M82 ออกไปทางถนนพระบรมราชชนนีพี่น้องเอ๋ย ก็มีอีกทางด่วน ป้า อ้ายทอง บางนาก็มีอีกเด้อ้าย
แม่น
ลอยฟ้าออกไปทางนวนครก็มีอีกเด้อ้าย เส้นทางที่จะไปสระบุรี ออกไปพระนครศรีอยุธยา
เพราะว่าไอ้ทางด่วนเส้นนี้นะ ลักษณะคล้ายๆกับไอ้ไปทางสมุทรสาครเนาะ
รูปแบบนะ
รูปเดียวกัน คล้ายๆกัน
แต่ว่าลอยฟ้าทางด่วนสมุทรสาครยาวกว่านี้เด้อ้าย
ยาว แต่ว่าข้อยว่าไอ้ลำตะคองนี่บรรยากาศสิดีกว่าเด้
โอ้
เพราะว่าบรรยากาศต้นไม้นะ ธรรมชาติ แม่น
ภูเขา เห็นกังหันลมอยู่เด้
แม่น
เห็นเขื่อนไฟฟ้าอยู่ด้านบนบ่
แม่น แม่น แม่น
โอ้
แล้วก็สิเห็นเขื่อนไฟฟ้าอยู่ทางลุ่มนำ ทางเทิงนำ บนภูเขานำ นี่คือบรรยากาศเด้
ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวโบกับบ่าวทองก็ได้ไปหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ได้ไปเห็นได้มาสัมผัสนะ สิ่งที่พวกเฮาตื่นเต้นคือสิ่งที่พวกเฮาบ่เคยเห็น
แม่น
แล้วก็สิ่งที่เฮาบ่เคยสัมผัสแล้วได้เข้ามาอยู่ ณ จุดนี้ ได้มาเห็น ณ จุดนี้ บอกกันเลยว่าโอ้โห เป็นอีหยังที่ตื่นตาตื่นใจหลายขนาดเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย บรรยายความรู้สึกออกเป็นความตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าบางท่านเพิ่นอาจจะบอกว่าเฮาเป็นการเสแสร้ง
แม่น บ่ได้เสแสร้งเด้อ
ຄວາມເສແສ້ງຂອງພວກເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາທີ່ຈະໄປດູຖູກ ຫຼືວ່າດູໝິ່ນ ຫຼືວ່າປະຊົດປະຊັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ສິ່ງທີ່ເຫັນນະຮະ ທ່ານຜູ້ຊົມກໍອາດຈະເຂົ້າໃຈກໍດີໃຈເດ້ ທ່ານຜູ້ຊົມອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມນະຮັບຊົມເພື່ອຄວາມບັນເທີງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພວກເຮົາກໍຖືວ່າບາງທີກໍໃສ່ອາລົມ ຫຼືວ່າໃສ່ຈິນຕະນາການ ຫຼືວ່າໃສ່ຄວາມເຫຼືອເຊື່ອ ຫຼືວ່າຄວາມຕື່ນເຕັ້ນໄປ ເພື່ອໃຫ້ເປັນອັດຖະລົດໃນການຮັບຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ແຕກຕ່າງກັບເຮົາເບິ່ງລະຄອນ ເບິ່ງໜັງ ເບິ່ງຕະຫຼົກນີ້ອ້າຍທອງ ເບິ່ງກາຕູນນະ.
ແມ່ນໆໆ.
ບາງເທື່ອເຮົາເຫັນນະ ໂອ້ ເພິ່ນຄືຫໍໄດ້ຈັ່ງຊີ້ອ້າຍທອງ. ອ້າຍວ່າເວີໄປບໍ່ ຫໍໄດ້? ເພິ່ນກໍຕ້ອງໃຊ້ຮູບແບບໃນການ
ແມ່ນໆ
ເຮັດໃຫ້ໜັງມີອັດຖະລົດໃນການຮັບຊົມ ນີ້ອ້າຍທອງ.
ແມ່ນ.
ນີ້ແຫຼະອ້າຍ ດີແຫຼະອ້າຍ ເສົາ ເສົາ ເສົາ.
ເສົາ ທຳໄມມັນຫຼາຍ ທຳໄມມັນງາມອີ່ຫຼີ ໂອ້ໂຫ ສະອອນຫຼາຍ ສະອອນແຮງ.
ປະເທດໄທເຮັດອີ່ຫຍັງຕ້ອງຍິ່ງໃຫຍ່ ເຮັດອີ່ຫຍັງຕ້ອງຕະລະການຕາ. ເສຍເງິນໄມ່ວ່າ ເສຍໜ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ອ້າຍທອງ.
ແມ່ນໆໆ.
ບໍ່ມີເດ້ຖົ່ວຕົ້ມປະເທດໄທ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເດ້ໄຂ່ລູກ ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຖົ່ວຕົ້ມເພິ່ນກະເອົາໄວ້ກິນສະເພາະເຫດການ ສະເພາະພື້ນທີ່ ຫຼືວ່າສະເພາະງານ. ແຕ່ວ່າລະດັບໂລກ ລະດັບປະເທດ ອ້າຍ
ຖົ່ວຕົ້ມມີແຕ່ແຂກ ແຕ່ວ່າຂາຍ.
ແມ່ນ ສ່ວນອ້າຍມີຄົນທີ່ອ້າຍນັບຖື ຫຼືວ່າເປັນຄົນອ້າຍທີ່ອ້າຍແບບວ່າໃຫ້ກຽດທີ່ສຸດກັບມາທ່ຽວບ້ານອ້າຍ ອ້າຍຊິຈັດເມນູອາຫານອີ່ຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນກິນ?
ມັນກໍຕ້ອງເມນູນີ້ແຫຼະ ເມນູປະຈຳຊາດແລ້ວ ແນວແຊບໆ ແນວນົວໆແຫຼະ.
ອໍ ຕ້ອງແບບນັ້ນໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຊິເອົາຖົ່ວຕົ້ມ.
ຖົ່ວຕົ້ມນີ້ມັນຕ້ອງແກ້ມເຫຼົ້າ.
ແກ້ມເຫຼົ້າ ຖົ່ວຕົ້ມ
ແກ້ມເຫຼົ້າຂາວ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂອ້ ເນາະ ກໍຖືວ່າຫຼາກຫຼາຍມຸມມອງພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບເອງກໍຖືວ່າພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງທາງດ່ວນລອຍຟ້າຕະການຕາເນີ້ຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພື່ອນບ້ານເພິ່ນຈະເຄລມປະເທດໄທຫຼືບໍ່ນະ. ມີ FC ເພິ່ນອອກມາ ຕອນນີ້ມີການເຄລມຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນການຂຸດຄອງນະຮະ ວັດທະນະທຳນະຮະ. ອຸ້ຍ ບອກເລີຍວ່າປະເທດໄທນີ້ຍາກທີ່ຈະເຄລມໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ.
ຍາກ ຍາກ ຍາກ.
ເອີຍ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຖັດອີກໄປຝັ່ງດ້ານຂວາກໍຈະເປັນທາງດ່ວນນີ້ອ້າຍທອງ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ກໍນີ້ເດ້ ຂວາມືນີ້ເຮົາໄດ້ທາງດ່ວນເລີຍນີ້.
ໂອ້
ລອຍຟ້ານີ້ເດ້.
ໂອ້ ມັນລົງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນອ້າຍ ແມ່ນ ລົງນີ້ແລ້ວກໍມາເຊື່ອມຕໍ່ຕົງຝັ່ງນີ້ ເພິ່ນເປີດໃຫ້ໃຊ້ຊົ່ວຄາວກ່ອນ ຝັ່ງທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ກັບຖະໜົນໝາຍເລກ 2 ມິດຕະພາບເນີ້ຍ.
ໂອ້
ຊ່ວງປາກຊ່ອງເນີ້ຍ ນີ້.
ໂອ້
ນີ້ ບ້ານບໍ່ທອງ ແມ່ນນະ ບ້ານໜອງຈານ ສະລະບູລີ ກຸງເທບຕົງໄປ.
ໂອ້
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ກິໂລແມັດທີ 73 ຂອງຖະໜົນໝາຍເລກ 2 ຖະໜົນມິດຕະພາບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນີ້ຍ.
ອໍ ມັນລອດໝ່ອງນີ້ບໍ່?
ທີ່ຈິງແລ້ວທາງດ່ວນນີ້ຈະລອດໃຕ້ສະພານ ຂ້າມແຍກຕົງນີ້ໄດ້.
ໂອ້
สะพานยกระดับตรงนี้เด้ แต่ว่าถ้าเฮามาจากถนนมิตรภาพ ถ้าขามาจากทางสระบุรี เฮาจะฉีกซ้ายเข้าไป เพิ่นจะเปิดให้ใช้ชั่วคราว
โอ้
เพราะว่าเพิ่นยังสร้างด่านเก็บเงินยังบ่ทันแล้วเสร็จ
ໂອ້ ກຳລັງ
ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເດ້ອ້າຍ.
ກຳລັງສ້າງໄອ້ດ່ານເກັບເງິນເນາະຕອນນີ້ເນາະ.
ຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດ ຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ມື້ນີ້ບ່າວໂບຈັກຊິໄປໃສ ບ່າວໂບຈັກຊິໄປໝ່ອງໃດ. ເຫັນບໍ່ອ້າຍ ເຫັນບໍ່ຊ່ວງທີ່ທາງເຂົ້າດ້ານຂວາມື?
ໂອ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ປາດໂທ້
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືຄວາມຕື່ນເຕັ້ນຂອງບ່າວໂບທີ່ຢາກຈະສະແດງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນ ແລະກະພີ່ນ້ອງທາງບ້ານໄດ້ເຫັນນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ທ່ານໃດທີ່ມັກແລະກະຊື່ນຊອບ ຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບກັບບ່າວທອງນະຮະ.
ແມ່ນ.
ໄປສະໜັບສະໜູນບ່າວທອງທາງຊ່ອງບ່າວທອງປາກເຊ Channel ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ຝາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ມື້ນີ້ບ່າວໂບລາໄປແລ້ວ ບ່າວທອງລາໄປແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ສະຫວັດດີຄັບ.
ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ໄປແລ້ວ ບ່າວທອງໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.